I think so. Not in yet, not in yet, not in yet. Someone go away. Why leave away, bro?
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์ กูถามจริงเหี้ยอะไรเนี่ย ข่วยและผิดทางเยอะมาก
Nice.
สวยครับผม อะไรอ่ะแพ้ได้ไงอ่ะคือ แบบแพ้ได้ไงก่อนฮะ ผมเก็บไป3นะพี่ชาย ผมเก็บไป3โอ้โหคืออะไรมึงกระโดดยิง what the fuck ตายเลยครับท่าน แล้วเป้าจุดผมไปไหนไม่รู้ว่าเพื่อน เป้าจุดผมหาย เรียบร้อยตาย ไม่น่ารอด มัน save อะไรอ่ะปืนอะไร มันดอล
ว่ามันร่วง รอรหัสนี้กูขึ้นโกก่อนเดี๋ยวกูไปเล่นด้วย
ได้ เรื่อยๆฮะ
แต่กูหาตี้ไม่ได้อะตอนนี้
ชิล ไอ้ควายเอ้ย สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ชายใช่ครับ
ไลฟ์อยู่เหรอ
สวัสดีครับพี่ชายผม
โอ้ เหี้ย เล่นด้วยได้ไหมครับ แบบผมด้วยนะพี่เลี้ยงสุกกันจัง เหี้ยไอ้ไม้
ว่า
มึงดูอันนี้ของกู มึงดูอันนี้ของกู นี่กูว่ากูหลุดมาจากไหนเนี่ย
Don't push, don't push, don't push.
เหี้ยแม่ทำไมมึงโดนยับยังอ่ะ05
มึงดูอยู่เหรอ
เออ ไม่ดูจากเพื่อน
Stay.
Yeah.
ไม่มันรับไม่ได้เพราะที่อะไรไม่รู้
เหี้ย
Fancy.
โอ้มันโง่จัดเลยอ่ะโอ้โห มันโง่จัดเลยอ่ะ เฮ้ยขอบคุณครับ ของขวัญขอบคุณครับผม อยากจะลอง
ถ้าจะเอาหน่อยดิอยากดูอะของมึง
ไอพี่ชายเล่นอยู่ไม่ใช่หรอ
เออ กดมาแหละ แต่ก็อยากดูมึงเล่นไง
ผม ยังไม่ว่างไงพี่แป๊บนึง
เดี๋ยวมึงเล่นกันว่าค่อยใช้เลย
พี่ไม้เกมหมดครับตรงนี้
เปี้ยงหัวจะออก
มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะไอ้เกโก้อะ
เย้
นี่ครับ เก็บสี่ครับผม มาผมแชร์จอให้พี่ดูนะฮะ วิทยาทานในการเล่น
เย้
แม่งเพิ่งชนะราวแรกไอ้สัส วิทยาทานในการเล่น Valorant ของผมนะ สวัสดีครับชาญยุทธ YouTube ผมไม่รู้ด้วย YouTube อ่ะ น่าจะไม่มาแล้วล่ะ
ทำอะไรมาเนี่ย อ๋อ
เช็คไง
ไม่ลงกินปะ
คอมเบ
ได้มาอดิตแหลงไอ้บอล ปัจจุบันยังหาที่แทงมันไม่ได้
โอ้โหแฟด กดสโมกไม่ได้ลืมแม่งเมาส์ค้างเมาส์ค้าง กด C เฉย
จริงๆมึงเล่นตัวอะไรนะกูลืมดู
ฮะ
เล่นตัวอะไรวะ
กูเล่นเจ็ตไง
ดับเลยหรือว่า17ไอ้ด่านเดียวกับกูละ
แม่งไม่ได้คมอ่ะแม่งมีแค่แบบช็อต กูกด C เป็นย่อเนี่ย
พี่มี skin คลาสสิกกันไหม เสียงก่อนเลย
Shoot the fat
กูชอบสีอะไรคาราบิดอะ VT
ไม่รู้อ่ะสีฟ้าดิ
กูว่าสีแดงสวยสุดละ ในความคิดกูนะ มีตัวออกมานะ
มายืนนิ่งทำไมเนี่ย มึงรู้ยังใส่ที่กูแพ้อ่ะ มันยืนนิ่งมาแล้วนะ เนี่ยอะไรอ่ะกูกดสโมกไม่ทัน
เดี๋ยวเราอยู่นี่นะ
โอ้โหมันยังยิงไม่โดนเลยอะ Chamber behind you แม่งเหลือยับเลยเนี่ยอันเนี้ย ยับจัดเลยอะ
แม่งเสียเป็นจังหวะเลย
อันนี้ยับจริงฮะอันนี้ยับ
ไม่เสียจังหวะเมื่อกี้
สวัสดีครับ18แล้วอ่ะ พี่ว่าไงอ่ะตอนนี้ ลบเท่าไหร่ครับเนี่ย ผมพยายามแบกนะ ไม่ใช่ผมไม่พยายาม มันก็เล่นออฟไม่เลิกว่ะ
เอ็นทีครับ เฮียเขาฮะฮะฮะแรงซิลยิงนำแรงได้อีก เฮีย โซเวิร์ฟ
เป็นอีกโล
ไม่ชินกับเป้าใหม่เลยวะ
โอ้มันสุ่มในสโมกอ่ะ กำลังจะแบบเจ็ตเฟี้ยวเลย AC1 แล้วทำไมพี่ชายดูมุมสองมุมอ่ะมันเล่นเป็นกันหรือเปล่าเล่นไม่เป็นดูดิ มันดูมุมเดียวกันสองตัวแล้วมันก็แบบยืนอยู่ข้างกันเลย
โอ้ยมึงอย่าแบบ แรงไอ้นี่ไปเทียบกันดิ
ผมก็เครียดเหมือนกันนะพี่ผมเจอเงี้ย
ยังไม่ได้มีอะไรเลย โอ้โห มันไปกองรวมอะไรกันที่บี
ฉันเองเพียงที่เป็นผู้ชาย บอกกูทีว่ากูจะชนะไง
เกมใหม่
28แล้ว39 คือเปล่า
เออ ก็อาจจะได้แล้วแต่มึงดิ คิดว่าไหวไหมล่ะหลังดาวเคิร์ด คิดว่าเคิร์ดปะล่ะ ถามกันได้ปะ
ถ้าเพื่อนถ้ากูมีกูกับเพื่อนอ่ะอาจจะไหว แต่ถ้ามีกูคนเดียวนี่ไม่ไหว
ลูกซองอ่ะ
โอ้โหมันฉลาดจัด ทำไงครับเพื่อนผมจะทำไงกันขนาดเพื่อนผมมีจี้ diamond นะครับ พี่ชาย นี่จี้ diamond จริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยฮะ เรียบร้อยครับดีจี้ diamond นะผม พี่ diamond โดนแพทแบกได้ยังไงครับเนี่ย ผมเลยเป็นเครียดเลยครับ แม่งก็เล่นออฟอย่างเดียวเลยคนนี้
ทำไมไม่เข้าตามมาในไซต์อ่ะ มึงได้สองจริงวะเนี่ย
จริงครับ ที่ผมก็มีแบบ buddy อ่ะ buddy diamond อ่ะผมก็แบบหวั่นอยู่เลยพี่
ได้สองจริงวะเนี่ย เนี่ยแทนที่มึงจะเข้าตามกูมา
buddy diamond พี่ชาย
มึงจะเดินออกไปไหม
ทีมผมมี buddy diamond นะพี่ชาย
โอ้ยน้อย
แต่ buddy diamond ผมอยู่คนแบบคนล่างเลยอ่ะ <coughs> buddy diamond ผมคนล่างครับผมคนไหนครับเนี่ย
ที่ไหนด่านฝั่งบุกเจาะไม่เข้า จะเลยกูละ
ไอ้ ผมว่าตั้งเป้าไม่ได้ว่ะเพื่อน
แฟงมา โอ้โห ครับ 04ครับ
เกมคล้ายๆผมเลยครับเนี่ย
<laughs> มึงอาจจะเคิร์ไง
คือหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ฮะ
ได้สองคนเลยนะเว้ย
ไดผมก็หล
ได้สอง
Go go go.
แต่ทีมยิงนำ
ายโตอยู่นะลายผมก็หลายโตอยู่นะ
ผมคือสองคนแล้วก็แคทหนึ่งคนไอซ์สองคน
โอ้มันเล่นออฟกันเต็มเลยอ่ะ
แต่แคทตายหมดเลย
พี่ชายอะ
เกินปะ
ดูทรงผมไม่น่าจะไหวครับเนี่ย
มึงกดกับกูละ
เออพี่อยู่ทีมผมไหมเนี่ยพี่
กู
That's a kill.
โอ้โหครับ20แล้วครับตอนนี้93 curve ไม่ไหวฮะ diamond ปลอมจัดเลยฮะพี่
Just let them try.
เออดิไอ้เหี้ยไม่ด่ากู
ผมไหวไหมครับเนี่ย
โอ้โห
ทุกคน
แฟงก็มาหน้าก็มี
ว่าเธอ
กูต้องไปไหนฮัลโหล
6 5 bro.
Initiator not pan ไอ้สัตว์ มึงดูดิครับ Initiator แม่งยังไม่เก็บ spike ไป plant เลยฮะ แล้วพอเล่นผมเล่นกับพวกพี่ผมโดนเก็บ spike ตลอดเลยฮะ
ก็เราเป็นยาอย่างเงี้ยด้วย
แม่ง
เฮ้ยมันมีของวะเนี่ย มันมีของวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
มันมีของ
มึงทำอะไรเนี่ย
เหี้ยเจดโคตรเอ๋อไอ้สัตว์โง่
มึงโง่กูไอ้ควาย
ควาย
อย่างกากมึงอะ เย่โคตรเต๋อโคตรเต๋อไอ้โง่มึงโง่กูอีกไอ้ควายเอ้ย ลองเจ็ดเต๋อไอ้สัส ดูสกอร์พวกมึงดิเฮียทำเฮียอะไรได้วะฮะ แม่ง
แต่เหลืองไม่ใช้ให้กูนะครับ
กระจอกจัด ฮะ
พวกพี่ขึ้นมากันไงครับขอบอกที
เฮ้ยผมละท้อผมละท้อผมเป็นเฮียจ้า
ผมเป็นท่อ
จริงครับผมเป็นท่อ ผมเป็นท่อหล่อเท่ผมเป็นเท่หล่อท่อฮะ
06แล้วครับ06แล้วสกอร์ฝั่งผม
นั่นแหละครับอนาคตครับเมื่อกี้ผมแพ้ไปแล้วกดยอมแพ้เลยฮะ ผมเสียเวลาจัด
06แล้วครับ
สู้ๆครับพี่ชาย ผมรู้พี่ทำได้ อยากให้กูเจอมึงอีกนะ
มึงก็บอกเขาเล่นไปดิ โอ้ยนอ อ้าวน่ะ อ้าวพี่ยืนทำอะไรกันอ่ะ พี่ยืนทำอะไรกันอ่ะ
พี่เล่นคนไทยปะครับ
เออ16แล้ว โอ้
นั่นแหละครับประเด็น
เออเหี้ยถ้าฝั่งไม่ถ้าฝั่งการกูจะไม่พึ่งฝั่งพึ่งพวกมึงเลย เฮ้ย แต่ทัตยานีจัด
easy คุยอะไรปัญญาอ่อน
โอ้โอดิน ครับ
Nothing, nothing. Really, bro. Left, left, left.
เชฟเล่นลีกรุ่นต้นด้วย อาราบิด2021
ไม่อยากพูดอะไรเยอะครับ
ที่แรงไดมอนด์ยังเทกันไม่เป็นเลย
พี่ยังไม่เป็นแล้วผมเหลืออะไรครับเนี่ย แม่ง
Hit, hit, hit. Two, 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 at least.
เฮ้ย วาโลค้างว่ะ
เซิร์ฟลมป่ะ ครับ เล่น9กูตาย10เจริญ เพราะว่าเศรษฐกิจล้มเหลวนะครับกูนี่